อยากเจอไอ้รถพวกแรงๆอะพวก พี ซี เอ็ก X Max อะ
สามสองหนึ่ง โอ้ โอ้ อ้าว
เอา
ออกลูกนักเลงเฉย
เอาละครับ
เอา
อย่าครับกฎเป็นกฎครับเอารถมา
มีกูก็มีเอาดิ
เออเอารถมา
เอาปะล่ะ
เอออย่าเฮ้ย
มาเลยครับ
เฮ้ย
Okay.
เฮ้ย เหงาสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้พี่ก็มาอยู่ในป่าอีกแล้ว <laughs> คือชีวิตวันๆนี้คือกูกะจะไม่ไปไหนกันเลยครับก็อยู่ในป่าวันนี้ก็มากับเพื่อนเจและรถคู่ใจนะครับชิวๆนั่งกินลมชมวิวเล่นเกมนะครับผมวันนี้มากับรถคู่ใจด้วยนะครับแต่คือจริงๆแล้วช่วงนี้เจนะ
อืม
รู้สึกว่าอยากจะแข่งรถอะคือ
โหเซียนจัดเลยเนี่ย
เออคนดูทางบ้านมีใครแบบมีรถแรงๆป่ะพวก X Max S พันอะไรอย่างเงี้ยใครมี
อยากอยากเจอแบบสองจังหวะว่ะแบบแป๊ดแป๊ดอ่ะ
ควันดำๆมาเนี่ยควันเยอะๆอะเนี่ย
อืมอืมแต่ขวัญขาวอย่ามานะเดี๋ยวรถพัง
แบบ แล้วก็คนขับแบบห้าวๆกดส้นตีนด้วยดิมีปะจะได้แบบว่าแข่งเสร็จท้าต่อยเลยครับ
อืม อืมจะได้ใส่กันซะหน่อย
จะได้ใส่เลยอยากเจอซะหน่อยก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็ดูบรรยากาศ ก็ถือว่า <coughs> ชิวๆนะครับผมชิวๆฮะ
แซม เด็กแว้นมาไว้ อืม
อ่าเรียบร้อยสมพรปากพูดปุ๊บได้ปั๊บ
ได้บวกได้บวกแล้วได้บวกได้บวก
ได้บวกแล้วได้บวกแล้วนี่เดี๋ยวกูทำหน้ากดส้นตีนด้วย ว่าไงครับน้อง
แข่งรถแล้วครับ
แข่งรถอะไรครับควันเหม็นมากเลยอะใช้น้ำมันอะไรอะครับ
น้ำมันเบนซิน
คือพอดีอยากเจอแบบรถแรงๆอยู่เลยอะ
มาเลยครับ
เองมาจากไหนกันรู้ป่าวว่าที่นี่ถิ่นพี่อะ
ไม่รู้หรอก ขี่ไปเรื่อยๆมันเครื่องอะดิ
รถอะไรเนี่ย อ้า
อ้าวไอ้ กูนึกว่ามอไซค์
ต้นไปซะแล้ว แพ้กินรถดีกว่าวะแข่งเปล่า
เอาไหมล่ะ มาดิ
เดี๋ยว
วะ
ทั้งคันกินยังไงอะ
เออ
ไม่ ดูถูก
อ้าวแพ้ยึดรถดีกว่า
ดูถูกซะแล้ว
เอางี้ดีกว่ารถพี่นะเห็นเดิมๆอย่างเงี้ยแต่พี่ไปทำเครื่องเทอร์โบมานะเว้ย
ผมนี่
คือแบบว่าแรงมาก
สี่ระบบอะ
เออาเอรีวิวรถเองก่อนหรือว่า เท่าไหร่อะ
มาดิ
เดี๋ยวแพ้ขึ้นมาโดนยึดรถขึ้นมาจะมาร้องไห้อีก
ซื้อมาสามแสนเลยนะคันเนี้ย
ใช่เลย
สามแสนเลย
อ่ะมีอะไรมั่งอะ
ปั๊มนี่ก็ประมาณสองหมื่นเนี่ย
ปั๊มอะไรอะครับ
ปั๊มแบมโบ
ปตทปะ ปตทเรียโซ
แบมโบ
อ๋อเบมโบ
ลัมโบ้อะ
โลโก้แดง
นี่ปั๊ม
อะไรคาราบี้ใส่ทำไมมันทำไมมันแข็งอย่างนี้อันนี้อะไรอะน้ำแดง
อันเนี้ย
ถวายแม่ยานาง
เออ
ปั๊มลอย
กูนึกว่าไปขโมยแบบว่าไอ้ที่เขาถวายแม่ยานางมาเติมครับแกะได้ปะเปิดได้ปะ
กินได้ปะ
กูว่าน้ำแดงว่ะ
ปั๊มพร้อมไฟลอย
แล้วสรุปรถคันนี้คือรุ่นอะไรอะครับ
อาร์ เอส เอส
อาร์ เอส อีกอ่ะทำไมแบบว่าสีว่าออกจังอะครับ
ก็ พอดีว่าแบบ เป็นคนหวานไง
เออคนรถว่ะจะไหวหรือเปล่าเอา
อืม
มา
อืม
แค่นี้ดีกว่าแค่
ดิครับ เครื่องนี้ทำมาสามหมื่นห้าหมื่นเลยเนี่ย
แค่สีรถก็รู้แล้วครับรีวิวทุกชิ้นเลย
อันเนี้ย
เออ
มันก็คือเหล็กไง
กูว่าโดนวันเนี้ย
โดนเนี่ยโดนมึงอะ
กูว่าโดน
เด็กอันนี้
อันนี้คืออะไรแกะตัดสายยางมาใส่หรือเปล่า
ไม่ได้
อะไรคืออะไร
แต่ยางบ้านแม่มันไหม
ใส่หม้อน้ำ
เออเหมือนสายยางบ้านแม่กูเลยนะ
นี่ท่อกัดลายสนิมมาด้วย
นี่ สายถาก
สายทากอะไรอะ
หักเปียปะ
สายถากเอิญ
ไอสายทากที่เขาใช้ชาร์จโทรศัพท์หรือเปล่าพวกแกะมาใส่นะ <laughs> ดูเจ้าทรงแล้วเนี่ยสวิตช์อะไรครับ
นี่อย่ากดอย่าลดพุ่ง
เฮ้ยรถพุ่ง
โอ้โห ใส่ในตาด้วย
เทอร์โบเทอร์โบ
เนี่ยดูท่ามันก็ พอเอาเรื่องเนี้ยแต่ว่ามันจะไหวขอพี่ขอลองนั่งหน่อยนะ
ได้เลย ยี่สิบแล้วนะนั่ง
พอตังค์ติดตัวไม่ถึงยี่สิบ
แล้วใต้เบาะมีอะไรด้วยครับ
ไปพี่ ให้บอกว่า
เออ
เราขาว
อุ้ย
เฮ้ยวัยรุ่นเขาหอม
เราข่าว
ดูดู
ทะเบียนก็ไม่ติดโอ้
ไล่เบาครับ
คืออะไรอะอะไรลิงลิงนะ
เบรกไง เบรกเบรกมือลิง
โอ้โหพวกมึงนี่ สัตว์ก็ไม่เว้น
ไม่เว้นครับ
เออ
ไปเอาของมันมาทำมึงรู้ไหมว่ามันจะเกิดมาแล้วมันจะโตมาได้อะ
เออมึงรู้ไหมมันก็มีพ่อแม่อะ
มึงไปเอามือมันมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะกินอะไรมันจะเอาอะไรจับกิน
เออ จะอะไรจับกิน
อีกข้าง
เร็ว
อีกข้างนะ
เร็วไอ้ชั่ว
มันก็พิการนะดิ
เออ
ไม่ได้มันจะได้ตังค์แปดร้อย
เฮียเร็วชิบหาย
ได้ตังค์รัฐบาลนะ
เอ็งลองสตาร์ทขอฟังเสียงหน่อยเพราะว่าพี่แค่ฟังเสียงพี่ก็รู้แล้วว่ารถคันไหนแรงไม่แรงอะ
นะแต่ย่างมาครับ ยังหอม
ยกยกล้อโชว์หน่อยได้ปะ
ไก่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไก่ย่างไหมครับไก่ย่างไหมครับไหนเอ็งลองขี่วนให้พี่ดูหน่อยดิ
แต่มันแรงเกินคันเนี้ย
พี่ว่าก็ไม่เท่าไหร่นะ โดนเทอร์โบคันที่กินแล้วมั้งอันเนี้ย นี่อะไรจะถ่ายน้ำไปเลย
เฮ้ยมึงวนเป็นรถไถเลย
เฮ้ยโชคโชคเอ็งรีวิวโชคหรือยัง
โชกอะ
สรุปราคาคันนี้ราคาเต็มเท่าไหร่เนี่ย
สามแสนนะดิ
สามแสน
สามแสนนะกูว่าโดนหลอกว่ะ
สามแสน
กู กูมีตังค์สามแสนกูไปซื้อ เอ็กแม็ก ขับดีกว่า
เออมีตังสามแสนกู
หาไม่ได้แล้ว
ดาวดาวบะได้เลยเนี่ย
รุ่นนี้หาไม่ได้แล้ว
ทำไมครับ
มีคันเดียวในประเทศ
เพราะอะไรครับ
แต่งแบบนี้มีคันเดียวในประเทศ
กูก็ว่าอยู่
อืม
ไอ้เวนทำไมต้องเอาอันนี้ด้วยอะครับ
อ๋อพอดี
มันไม่มีที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ
ไล่เบาไล่เบา
ไหนกุญแจอะพี่ยังไม่เห็นกุญแจเลยอะเอาดีๆไม่มีกุญแจงั้นอะ
นี่ไง
ระบบสวิตช์ออโต้แดม
ไม่มี
ออโต้ด้วย
ทันสมัย
มึงว่าไหวปะ
ไม่ไหว
ทันสมัยเขาไม่ใช้กุญแจแล้ว
เอางี้เดี๋ยวพี่ให้เองกับเพื่อนพี่ขี่แข่งกันดีกว่า
ของแท้เนี่ยสองบาท
แพ้ยึดรถดีกว่า
มาดิ
เอาเลยแต้มแต้มต่อให้มันเลยแต้มวิ่งดีกว่า
ไหวเปล่า เออ
วิ่งแข่งกับรถดีกว่า
ห้าสิบบาทอะ
ก่อนอื่นเองบอกชื่อคนดูก่อนเองชื่ออะไร
ชื่ออะ ต้องบอกเลยปะ
บอกเลยฉายาเองอะ
บอกไหม
อ้าวเขาจะได้แบบเผื่อคนคนดูคนดูอยากเจอเองมีอะไรจะปากดีใส่คนดูหรือเปล่า
จดจำไงจดจำ
อยากเจอไอ้รถพวกแรงๆอะ
พวกอะไรพวกอะไรบอกด้วยพวก
ไอ้ ไอ้พวกเด็กกระโปงรถแรงๆอะมาเจอได้นะ
พวก พี ซี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไหม
ไอ้พวก พี ซี เอ็กซ์ X Max อะ
เจอได้นะอ้าวกูอยู่คนละนี้กับมันนี่หว่า
เจอคันเนี้ย
มามาแข่งเลยดีกว่าเดี๋ยวเองแข่งกับเพื่อนพี่ดีกว่ามาเดี๋ยวถือให้ แพ้ยึดรถเลยดีกว่าวะดูท่ามันก็ทรงแรงนะตัวเนี้ย เอาดีๆพี่ว่าเองไม่ไหววะ จะถอนตัวตอนนี้ก็ได้นะ
มาเถอะไหวหมดอะ
มาเตรียมเลย นี่ดูดูดู step ดู step แล้วลีลา อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวสามสองหนึ่งโอ้ โอ้ โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้
วู้
เรียบร้อยเลยวะ
วู้หยุดเลยเลย
รถเป็นไรวะ
วู้ วู้สภาพ มันอยู่ที่คนขับหรือเปล่า
รถพังวะพี่
โอ้ยสภาพอ่ะ
รถพังวะพี่
จะแข่งหรือจะคุย
จะแข่งหรือจะคุย
นี่เอาว่าไอ้
มีดีแค่ปากไว้
อันนี้พี่
ว่าไอ้สัตว์เอาว่า
เอ้ยว่าไงครับมีดีแค่พี่ว่ามีดีแค่ปากว่ะ
โอ้ยพวกนี่เอาว่า
มาเลยครับ
อ่ะ
เอาว่าอะไรเอาว่า
อ่ะ
เอาดิ
ไอ้นี่ออกอะไรนะ อ่ะไอ้นี่
เอา
อ่ะ
เอาเอา
ออกลูกนักเลงเฉย
เอาเอา
เอาวะครับ
เอา
อย่าครับ
มึงมีกูก็มี
กดเป็นกฎครับเอารถมา
มึงมีกูก็มีเอาดิ
เออเอารถมา
เอาปะล่ะ
เอออย่าเฮ้ย
มาเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ยแพ้เป็นแพ้ที่เอารถมา
เอาดิดิมึงเข้ามาดิ
เฮ้ยมาผ่านอะไรเล่า
มาเลยครับ ไม่ได้พี่
เอาดิ เอาดิ
รถผมต้องแพง
เฮ้ย เฮ้ยอย่าผ่านดิเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาผ่านผ่าน
เฮ้ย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 อย่าผ่านดิ อ่ะอ่ะดีๆนะสรุปรถเองโดนโดนแล้วนะ
โดนนี่
โดนแล้วนะ
อ่า มาดิเดี๋ยวขับกลับเลยดีกว่าวะ
ขับกลับเลยขับกลับเลย
นั่งนี่นะมึงอะโง่ดีนักโดนผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่นี่นะไอ้น้อง
เดี๋ยวเอาไปขายเลยมาซื้อมาสามแสนขายห้าพัน
ห้าพันพอถ้าอยากได้ทักมาที่ Facebook ส่วนตัวผมดีกว่าทิ้งลิงก์ไว้ให้หรือว่าทักไปที่ช่อง เจ พี ที วัยรุ่นบ้านๆนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องของเจไว้ให้นะ
เข้าไปกดไลค์กด subscribe ก็ได้
เข้าไปกดไลค์กดติดตามเยอะๆนะครับก็สมหน้ามันนะครับอยู่ดีๆไม่ว่าดีอยากมาท้า
ไปเว้ย
โดนเครื่องเทอร์โบเพื่อนกูไปดิ
เดี๋ยวขายได้เราไป
มันก็แค่นั้นแหละ
จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มหน้าปากซอย
โดนแล้วคันนี้
เจอกันเว้ย
เอาเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไอ้พวกโง่ เจอกันได้